เอาละค่ะคำศัพท์ข้อต่อไปนะคะคำศัพท์รูปภาพใน reading คือการอ่าน มาดูรูปรูปนี้เป็นรูปวิทยุนะคะ ภาษาอังกฤษก็ radio ภาษาเกาหลีก็ทับศัพท์เช่นกันค่ะ อ่าแต่ทับศัพท์ของเกาหลีจะออกเสียงเป็น radio radio แปลว่าวิทยุคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ สอง
ค่ะสำหรับข้อต่อไปคือข้อที่สิบ ข้อที่สิบจากรูปมันจะเป็นรูปนามบัตรนะคะของบริษัท แอล จี ค่ะน่าจะเป็นนามบัตรของพนักงานขาย แอล จี นะคะ เมียงฮัมภาษาเกาหลีคือข้อที่หนึ่งเมียงฮัมแปลว่านามบัตร ข้อต่อมาข้อที่สิบเอ็ด ข้อที่สิบเอ็ดรูปหมวกหมวกในภาษาเกาหลีเรียกว่าโมจา โมจาคือข้อที่สาม คำตอบที่ถูกต้องโมจาหมวกข้อสิบสองรูปกางเกงกางเกงในภาษาเกาหลี เรียกว่าพาจีพาจีคือข้อหนึ่ง คำตอบที่ถูกต้องข้อหนึ่งพาจีแปลว่ากางเกง มาดูข้อต่อไปค่ะรูปเครื่องบินข้อที่สิบสาม เครื่องบินในภาษาเกาหลีเรียกว่า พีแฮงกี พีแฮงกีคือข้อสาม ตอบข้อสามพีแฮงกีแปลว่าเครื่องบิน ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่สิบสี่รูปบัตรพนักงาน ในรูปจะเป็นคล้ายๆบัตรพนักงานน่าจะเป็นสถานีโทรทัศน์นะคะ บี บี เอส ซาวอนจึงแปลว่าบัตรพนักงานภาษาเกาหลีซาวอนจึงคำตอบที่ถูกต้องคือข้อสอง ซาวอนจึง บัตรพนักงานข้อที่สิบห้า รูปพัดลมตั้งพื้น พัดลมระบายความร้อนคือคำว่า ซอนพุงกี ภาษาเกาหลีซอนพุงกีคือข้อที่หนึ่ง คำตอบที่ถูกต้องข้อหนึ่งซอนพุงกีพัดลมระบายความร้อน ข้อที่สิบหก ข้อต่อไปข้อที่สิบหกคือสมุดบันทึก สมุดบันทึกดูเก่าๆหน่อยเนาะ ภาษาเกาหลีเรียก ซูชอบ ซูชอบคือสมุดบันทึก ตอบข้อที่หนึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ซูชอบสมุดบันทึก